สวัสดีสวัสดีครับ baosak คุณยายบุญสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ คุณยายบุญคนสวย ขอบคุณนะครับหัวใจฟอดฟอด <laughs> เกลือเป็ดเกลือเป็ดเกลือเป็ดเกลือไก่ยายบุญ เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมู <laughs> คุณพิเทพมา <laughs> หัว <laughs> ขอบคุณครับคุณยายบุญคนสวย เป็ดเกลือไก่ทุกคน ขอบคุณครับพี่เทพหัวใจ ขอบคุณสิบสามล้านดวงใจสองเลิฟเนาะ บ่าวสักเก็บหลักกิโล ขอบคุณนะครับ คุณพี่กุมรัตน์เนาะกุมรัตน์ ขอบคุณนะครับผลหัวขวด <laughs> ฮ่าฮ่าเพิ่นว่านี่ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสักเลยพี่กุมรัตน์ เนี่ยน้องแบะน้องแบะพุ่น เอ๊ะ สวัสดีครับยายบุญ พี่กรมรัตน์ว่าเย่เย่เย่ยกคันให้ ยกคัน ครับผมคนนะพี่เทมาครับผม กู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  นี่นี่ เพื่อนบ่าวสักมีน้องแพะน้องหมู นี่ เอ๊ะ มาเด้อมาเด้อ ติดตามนะครับบอแอด บอแอดคนเมืองร้อยเอ็ดโอ้ขอบคุณนะครับ เลิฟสามเลิฟสาม ขอบคุณครับบอแอด ขอบคุณที่เป็นกำลังใจบ่าวสักเด้อติดตามแน่บ่าวสักจะติดตามครับเนาะ ขอบคุณนะครับหัวใจบวกบวกจาก พี่บ่าวแอะ เลิฟสามเลิฟสามเพิ่นว่า ขอบคุณเด้อบ่าวแอะที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสัก ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมาย กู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  ขอบคุณครับ สี่ล้านดวงใจ บ่าวแอะเติมหลังคาให้แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับบ่าวแอะขอบคุณนะครับพี่เทพ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสักเด้อบ่าวสักโอ้บ่ผ่านจักเทื่อนะ เก็บหลักกิโลก็บ่ผ่าน ยัง สามพัน สามพันชั่วโมงพู้นนะบ่าวสักนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวสักเด้อ ส่งกำลังใจให้ทุกบ้านครับบ่าวแอะ <laughs> ขอบคุณนะครับบ่าวแอะ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวสัก บ่าวสักเก็บหลักกิโลครับ นี่ บ่าวสัก บ่าวสักเลี้ยงประจำวันบ่าวสักเกลือ เกลือเป็ดเกลือไก่นี่เด้ นี่กำลังไก่นี่